สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอนะครับเลขเด่นนะครับบนล่างหรือว่าเลขวิ่งบนล่างนะครับผมนะสถิติย้อนหลังนะครับจะให้ดูตั้งแต่วันที่สองพฤษภาคมหกสี่นะครับผมเป็นตัวตั้งต้นนะครับผมนะ ซึ่งเราจะได้เลขเด่นนะครับก็คือหลังจากคำนวณแล้วจะได้สองตัวนะครับแล้วก็ค่อยมาคัดอีกทีหนึ่งนะครับผมนะสองพฤษภานะครับผมนะ ก็บนล่างนะครับผมบนล่างนะสองตัวนี้นะครับมาที่เลขหนึ่งครับมาที่ล่างนะครับผมนะวันที่สิบหกพฤษภาครับหนึ่งและสองมาหนึ่งล่างอีกแล้วเป็นหลักสิบนะครับผมแล้วก็วันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับสอง สามมาที่สองนะครับก็คือมาบนนะครับหลักหน่วยนะครับผม สำหรับในส่วนของ วันที่สิบหกมิถุนายนนะครับผมสิบหกมิถุนายนหนึ่งและสองนะครับผมคือมาที่หนึ่งนะครับก็ บนและล่างก็คือหน่วยหน่วยบนนะครับสิบล่างนะครับผมนะ วันที่ หนึ่งกรกฎาคมศูนย์หนึ่งนะครับผมศูนย์หนึ่งนะเข้าที่เลขหนึ่งนะครับเข้าบนหลักสิบนะครับผมแล้วก็สิบหกกรกฎาคมสี่และห้าเข้าที่ห้าหลัก หน่วยล่างนะครับผม แล้วก็วันที่หนึ่งสิงหาหนึ่งและสองนะครับก็เข้าที่ สองตัวเลยหนึ่งและสองก็คือเข้าหลักร้อยนะครับเลขสองเลขหนึ่งก็เข้าที่หลักหน่วยนะครับผมแล้วก็วันที่สิบหกสิงหานะครับผมสิบหกสิงหานะ หนึ่งและสองนะครับผมเข้าที่เลขสองหลักสิบล่างนะครับผมหลักสิบล่างนะ และก็วันที่หนึ่งกันยานะครับผมศูนย์ หนึ่งนะครับก็งวดนี้หลุดนะครับผมหลุดนะครับก็มาดูวันที่สิบหกกันยานะครับผมห้าและหกนะครับห้าและหกเข้าที่เลขห้าหลักหน่วยนะครับผมนะหลักหน่วยนะครับ วันที่ หนึ่งตุลานะครับผมหนึ่งตุลาเจ็ดและแปดนะครับผมเจ็ดและแปดนะครับผมงวดที่ผ่านมานะครับเจ็ดและแปดก็เจ็ดนี้เข้าที่หลักสิบบนแปดนี้ หลัก สิบล่างนะครับผมนะก็เข้าทั้งบนและล่างนะครับผมงวดนี้นะครับผมงวดนี้นะครับก็จะได้ห้าและ หกนะครับผมห้าและหกนะ ห้าและหก นะครับห้าและหก อ่าสำหรับเลขหกนะครับดับล่างทุกหลักนะครับผมนะ หลับดับล่างทุกหลักนะครับ ดับล่างทุกหลักนะครับก็เดี๋ยวจะ อลอง วิเคราะห์ดูนะครับผมนะ ดับล่างทุกหลักก็คือเลขหกนะครับนี่ คือตัวนี้ครับดับล่างทุกหลักนะ เลขหกตัวนี้ไม่มาหลักสิบหลักหน่วยล่างนะครับผมนะ ก็ตัดไปมาดูที่เลขหก อ่ามันจะมา บนหรือเปล่านะครับผมนะ บนหรือเปล่าก็มีโอกาสมาหรือเปล่า หก อืม เลขหก ไม่มาล่างแต่มีโอกาสมา มาบนนะครับผมเลขหก นะครับดูจากหลักหน่วยนะครับผมนี่ ดูจากหลักหน่วยนะครับนี่มันจะกลายเป็นว่าหกเด่นนะครับผมตัวดับก็จะเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้านะครับอันนี้คือดับนะเราคัดจากเลขดับนะครับก็หลักหน่วยมีโอกาสมาอยู่นะเลขหกนะครับผมมาดูหลักสิบบนนะครับ เลขหกก็มีโอกาสมานะครับเห็นไหม ไม่มีเลขหกนะครับกลุ่มแถวนี้เป็นเลขดับนะครับนะ เลขหกก็มีโอกาสมาบนนะแต่หลักหน่วย ล่างเนี่ยไม่น่าจะมานะครับไม่น่าจะมาส่วนหลักร้อยนะครับ ก็ติดดับก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมคิดว่าหกน่าจะมาสอง อ่าสองตัวหมายถึงว่าสองตัวอ่า หลักสิบหลักหน่วยนะครับมาได้ทั้งหลักสิบหลักหน่วยนะบนนะครับหกแต่ถ้าหก ถ้ามาลองเปรียบเทียบนะครับผม คัดแล้วเลขหกไม่น่ามาล่างนะครับไม่มาล่างอาจจะมาบนนะครับสำหรับงวดนี้ห้า นะครับผมห้า สามารถมาได้บน นะครับเหมือนกันนะครับผมนะนี่ บนนะครับอันนี้คือกลุ่มดับนะกลุ่มดับ หลักหลักหน่วยบนนะครับไม่มีเลขห้าแสดงว่าเด่นนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ไม่มีเลขห้าแสดงว่าเด่นนะครับฉะนั้น ห้ามาได้ทั้งบนและล่างนะครับผมห้ามาได้ทั้งบนและล่างนะครับ เพราะ เรามาดูเลขตารางเปรียบเทียบนะครับผมนะ เลขตารางเปรียบเทียบนะครับเห็นไหม อันนี้นะครับผมนะ งวดที่ผ่านมาแปดสามนะครับเนี่ยเห็นไหม ห้ามาได้ทั้งบนและล่างนะครับสำหรับ หก มาได้บนนะครับล่างไม่มานี่ นะครับถ้ามาบนนะครับถ้ามาถ้ามาบนอาจจะเป็นห้าหกหรือเปล่านะครับหรือว่าห้าหนึ่ง ห้าสอง นะครับผมนะ แต่เน้นๆไปที่เลขห้าแล้วกันนะครับผมนะ ให้เป็นเน้นที่เลขห้าก็มีเพียงเท่านี้ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ